อยากขายของได้ใน TikTok ต้องทำยังไง อี พี ที่ สิบหก ใช้เสียงตนเองสร้างแบรนด์ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไหนตัว Infinity แปดแปด Partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีน ผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok กูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการเอ่ออยากขายของได้ในที่ต้องทำไงใน อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ ก็ไปดูย้อนหลังกันนะ อี พี นี้เนี่ยผมจะพูดเรื่องของการใช้เสียงของเรานะครับในการสร้างแบรนด์ ทำไมถึงใช้เสียงของตัวเราเองในการสร้างแบรนด์ เพราะว่าวันนี้เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับ เวลาที่เราเข้าไปในเอ่อ ในเอ่อ ใน TikTok เนี่ย แล้วก็ใน TikTok Shop เนี่ยมันจะมีคลิปแรงบันดาลใจเห็นไหมครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูมันจะมีคลิปแรงบันดาลใจ เพื่อนๆสังเกตไหม ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ TikTok ดันฟีดคนที่ใช้เสียงตนเอง เสียงตนเองพากย์นะครับด้วย และตอนนี้ถ้าเราทำเสียงเราให้ให้เป็น เป็นเบอร์เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ เป็นแม่แบบได้เขามีก็จะมีคนเอาเสียงของเราเนี่ยไปทำเป็นแม่แบบของคลิปวิดีโอของเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราฝึกใช้เสียงเราเองนะครับ ในการที่จะเอามาออกมาทำคอนเทนต์ ในการที่จะออกมาทำเอ่อ คลิปรีวิวสินค้า ผมเคยเห็นหลายๆคนเนี่ยนะครับ ถูกเพื่อนๆเอาเสียงเนี่ยไปรีวิวสินค้า เพราะฉะนั้นเราลองลองฝึกครับ บางคนกลัวที่จะใช้เสียงของตนเอง ผมแนะนำนะ ในยุคนี้เป็นยุคของการสร้างตัวตน เป็นยุคของการสร้างแบรนด์ เสียงของเราก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการสร้างแบรนด์ เท่านี้นะครับ เราสร้างแบรนด์ของเราด้วยเสียงได้นะครับ จะมีคนเอาเสียงของเราไปใช้ เราก็จะมีตัวตนเรื่องของการใช้เสียงและ และการสร้างแบรนด์ด้วยเสียงและ และถ้าเกิดว่าเราเป็นนักรีวิว เป็นสายรีวิวนะครับ ถ้าเราใช้เสียงของเราเอง เอ ไอ มันจะนำส่ง แล้ว เอ ไอ มันจะจับว่า เอ้ย ช่องนี้มันเป็นช่องที่ไม่ได้ไปก๊อปปี้เสียงใครมา ไม่ได้ไปเอาเสียงของใครมาใช้เลย แต่เป็นเสียงของตัวเจ้าของช่องเอง TikTok ก็ยิ่งชอบนะครับเพื่อนๆ เพราะโดยพื้นฐานเนี่ย TikTok ไม่ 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 ไม่ได้อยากให้เราเนี่ยใช้เสียงที่เป็นเสียงเพลงเสียงอะไรต่างๆ เพราะว่าเขามันก็จะไปโดนเรื่องของเอ่อลิขสิทธิ์หรือว่าเสียงเพลงเชิงพาณิชย์เนาะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับ ไม่เก่ง แต่ถ้าเราขยันแล้ววันนี้เราฝึกฝนได้ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะเก่งได้ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์นะครับว่าขอบคุณแล้วก็ให้คะแนนคลิปนี้ให้กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ในตุ๊ก Infinity แปดแปด สาระดีๆมีที่นี่